สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงแบบใหม่ค่ะ กระทงวัสดุจากธรรมชาติค่ะ นั่นก็คือก้านทูนค่ะ และก็แครอทค่ะ มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ ต้นทูนที่เราใช้ทำอาหารค่ะ หรือที่เราเรียกว่าบอนขาวค่ะ แครอท ต้นกล้วยเราใช้หนึ่งชิ้นนะคะ ตัดเป็นแว่นค่ะ ความสูงของต้นกล้วยนะคะ ก็ประมาณสองเซนติเมตรครึ่งค่ะ ความกว้างนะคะ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็คือใบของต้นทูนนะคะ มาตัดเป็นวงกลม ธูปและเทียนค่ะ ไม้จิ้มฟันตัดครึ่งนะคะ เราจะนำก้านทูนนะคะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ โดยใช้มีดในการหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ค่อยๆเฉือนออกทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ แครอทเราก็จะเฉือนเป็นชิ้นบางๆค่ะ โดยใช้มีดสองคมค่ะ เฉือนออกทีละน้อยทีละน้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เฉือนบางๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำใบของต้นทูนนะคะ มาประกบด้านบนของต้นกล้วยที่เราตัดเป็นแว่นค่ะ แล้วใช้ไม้จิ้มฟันกลัดไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำต้นทูนนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ มาปักล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ชั้นแรกเราทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สองเราก็ใช้ต้นทุนที่เราเฉือนเป็นชิ้นบางๆนะคะ มาปักสับหว่างกันค่ะ เพื่อความสวยงามค่ะ ปักล้อมรอบเป็นวงกลมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แครอทที่เรานำหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ก็จะนำมาประกบกันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วนำไปปักตรงกลางค่ะ ปักสับหว่างกับต้นทุนนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ นำแครอทขึ้นมาค่ะ แล้วประกบกัน ทำมุมแหลมๆค่ะ นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ใช้มีดในการหั่นค่ะ หั่นเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะนำไปแทนดอกไม้ค่ะ นำแครอทที่เราหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็เป็นวงกลม มาปักล้อมรอบเป็นวงกลมนะคะ เพิ่มความสวยงามและน่ารักขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำธูปและเทียนนะคะ มาปักตรงกลางค่ะ เราใช้ธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะ ปักลงไปก็จะเสร็จพอดีค่ะ ง่ายๆเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงก้านทูนและแครอทง่ายๆเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ของ Rammy DIY ค่ะ สวัสดีค่ะ